นะครับนะ นะครับ อ่านี่ให้ดูอีกอาจารย์บางคนมาไม่ทันอาจารย์แม่อันนี้อยากกักสามกักแปดเนะ เพราะ ชัดเท่าไหร่แต่ว่า ห้าแปดสามล่างก็คืออันนี้เขายกแปดสามมาเลยใช่ไหมมาสองตัวเลยทีนี้ มาดูเส้นนี้ หวยตอนนี้มาถึง step ที่หนึ่งจะออก step ที่สองนะบางคนยังไม่เข้าใจหรือเรามาดู
นี่อะไรสีเหลืองๆนะ
งวดต่อมา
มันชัดมาก
ตัวนี้อ่ะ หนึ่งศูนย์หกล่างก็เป็นหกสี่เห็นไหมเลขหกยังมานะแล้วนี้มาดูงวดออกห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเก้า เลขเก้าก็มามาอยู่หลักสิบอ่ะ นี่มาดูงวดเมื่อกี้เก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดมาอยู่หลักสิบ
ขีดเส้นตัวนี้
อ่าเห็นไหมแล้วงวดนี้ แปดเจ็ดสองสองต้องมาอยู่หลักสิบ
และอะไรเหลืองๆ
เหลืองๆผมเขียนกรณีออกเบิ้ล
จัดไปเลยสองสองผมเห็นชัดหมดแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวหาว่าหาไม่ทัน
อาจจะสองออกมาสองงวดเลยก็ได้แบบนี้สองสองเขาจะมาสองงวดเลยก็ได้อันนี้คือเลขล่างนะ
อ่า
หลักสิบต้องเป็นเลขสองเบื้องต้นสไตล์เขาสังเกตดูดีๆเราเริ่มจากหนึ่งศูนย์หกอยู่ตรงไหนตาลายเนี่ย
อืม อืม
หนึ่งศูนย์หก
สเต็ปที่หนึ่ง
step ที่หนึ่งเพราะแล้วก็ก็ยก
หก
หลักหน่วยมาออกเลขล่าง
หกหลักสิบ
แต่ที่มาดูออกห้าหนึ่งเก้า step ที่หนึ่ง
เก้า
ยกเก้ามาเป็นหลักสิบของเลขล่าง
อ่าสเต็ปที่สองละ
แล้วมาดูอีกตัวหนึ่ง
สเต็ปที่สาม
ละอ่ะนี่นี่เก้าศูนย์เจ็ด
อ่า
ก็ยกเลขเจ็ดมาเป็น
หลักสิบ
หลักสิบของเลขล่าง
อืม
นี่มาดูปัจจุบัน
แล้ว สเต็ปต่อไป
แปดเจ็ดสองยกสองมาอยู่หลักสิบรูดหลักหน่วยอย่างเดียวเบื้องต้นนะ
อ่า
โอเคไหมเข้าใจหรือเปล่าเนาะอันนี้เริ่มเอาไปนี้ละ สงสัยจะเอียงมั้งวันนี้เบียง <laughs> ต้องเอียงนะ กึ่งกึ่งตรงหรือกึ่งเอียงดีเนี่ย มันมันมีมันมีอยู่สองสไตล์ที่ผมศึกษามาแล้ว บางครั้งก็ไม่เอียง บางครั้งก็ต้องเอียงแบบนี้ ก็เลยนั่งคิดเออเอายังไงดี อันนี้คนอยากจะ อยากได้แนวคิดแนวแรกเนอะแนวคิดแนวแรก แนวคิดของผมนะ ถามว่า นี่ผมจะไม่คำนวณเยอะและบันไดจะไม่ไล่เท่าไหร่ มาเอาหวยสไตล์ใส่ เบื้องต้นผมจะให้เลขตัวนี้ตัวเดียวอะ แต่มีปัญหาตัวหลังนะ นี่ผมเขียนวันแรกเลยนะ มามาเหมือนเดิมอีกแล้วแต่ว่ายังไม่ให้อีกตัวหนึ่งผมผมผมมองไม่รู้ ถ้าถ้าเอาง่ายๆคือเอาสองหกสองเก้า แล้วก็มือก็สองห้าเบื้องต้นเนี่ยมีสามตัวตัวชูโรงก่อน คือสองห้า สองหกสองเก้าอ่านเบื้องต้นเอาเอาตัวนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวจะบอกที่มาว่ายังไง เดี๋ยวถ้าไม่มั่นใจก็รูด รูดสิบตัวเลยก็ได้ไปหน้าเดียวได้ได้ผมก็ให้ตัวเก่าอีก ให้แบบนี้นะวันนี้ให้หวยสไตล์เนอะ ตัวเก่าเลย เอาแบบนี้
หลักสิบด้วย
เอาแบบนี้นะ ตัวเก่าด้วยนะ <laughs> จะเอียงกลับอันนี้ไม่เอียงหรอกตรงๆเลย เนาะจะให้แบบนี้ก่อนเดี๋ยว มันมีปัญหาหลักหน่วย เดี๋ยวผมจะเอาที่มาเดี๋ยวผมจะบอกที่มาทีละนิด ทีละนิดยังไงบันไดดูยังไงสไตล์เขาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะบอกเบื้องต้นผมให้อย่างนี้แต่ตัวท้ายหลักหน่วยวันนี้เราหาแต่หลักหน่วยอย่างเดียวเลยอะ
ครับ
ท้ายจะเป็นอะไรอันนี้ท้ายจะเป็นอะไรเอา ถ้าโจทย์ง่ายๆคือถ้าเอาสองตัวนั้นก็โอเคแล้ว เบิ้ลแล้วถ้า
อือฮึ
ผมบอกผมบอกได้แค่นี้
หวยออกวันเสาร์
วันเสาร์เหรอ
จ้า
อาทิตย์
เสาร์ก็ตรงเลยแล้วนี่ตัวนี้ก็วางตรงเป๊ะเลย
เสาร์
เลขออกตัวเก่าๆอ่ะ ช่วงนี้กองฉลากขายแต่ของเก่า นี่เราไม่ทิ้งเลขเก่าดีกว่า
หวยออกวันเสาร์
เราจะไปฝืนคำนวณนะเอาตามสไตล์เขามันค่อนข้างจะแม่นมากกว่า อ่า หน้าปกห้าห้าสองหกใช่ คอมเมนต์เดินหรือเปล่ามีอีก
อืม
มีให้คิดอีก แต่ถ้าหลุดจากที่เราวางไว้คือเลขหวยจะเป็นเบิ้ลหน้าเลขบน ล่างจะเป็นเบิ้ลเลยนี่
ครับ
ถ้าหลุดจากที่ผมพูดอะ แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นนะ
อันนี้คือแนวทางนะจ๊ะ
นี่คือสไตล์นะหวยสไตล์งวดนี้เราจะไม่ยังไม่ไล่บันได
ใช่
แต่ถ้าไล่คงคงยากมือปกติ มีห้านิ้วแต่ว่ารู้สึกว่าดูดีๆเขาจะเป็น เป็นเป็นคนยืน
อันนี้เขาเป็นวันสากลไหม
ก็เป็นของประเทศไทยนี่ละ
อ๋อเราตั้งขึ้นมา
แล้วส่วนมากจะเกี่ยวกับ พายิงอุบลรัตน์นะใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่จะไปเป็นอะไรพวกวัยรุ่นน่ะใช่ไหม
อ๋อ
ที่มีโครงการอะไรนะ
ที่เกี่ยวกับอ่า to
ทูบีวันนัมเบอร์วัน
ทู บี number one
be ก็เห็นไหม to be
ทู บี ก็ ทู ก็สองโอ้
ทูบี
B ล่ะ
B
บีกับสอง
B ก็แปด
B ก็สอง
มันเป็นเลขแปดไง
แปดก็ได้สองแปด number one
<laughs> อืม
หนึ่งใช่ไหม
ใช่
สองหนึ่งสองแปดสอง อะไรก็ว่าไปเนาะอันนี้สมมติว่าเบื้องต้นนะ
อ่าใช่อะไรคร่าวๆ to be number one
เอาแต่ หน่วยใส่
วันนี้เราชิวๆนะ
เฮ้ยคือศูนย์เลย
<laughs> หน่วยก็เอาหน่วยใส่ว่าสิหน่วยบักข้าวหน่วยบักย่อมอย่างก็ว่าไป
ไม่ต้องไปคิดเยอะละไม่ต้องเยอะละ
จะไปคิดเยอะ
เออ
คิดเยอะไม่ถูกอะคิดสั้นๆ
ตื้น
แบบง่ายๆตื้นๆเลยเนี่ย เอาขอดูอาจารย์แม่อีกรอบ
ๆอืม
แคบไว้
อ้าวแคบแคบ
อันนั้นแต่ว่าหลักการของการไล่สามตัวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีก
อืม
นะ เอาเป็นไฮไลท์ดีกว่าตอนนั้นเอาเก็บเก็บไว้คุยทีหลังดีกว่า
ใช่ครับ
ใช่
พอเราให้หลักสิบไปแล้ว แต่หลักหน่วยเราก็ยังไม่รู้ว่าตัวไหนหรอกเราให้หลักสิบกับหลักสิบบนหลักสิบล่างไปก่อน นะ
อ่า
เจ็ดอะไรล่ะลุงมาแบบง่ายเลยง่ายสุดเลย
รูดบนล่างตัวละห้าร้อย
นี่หลักสิบหรือต้องเขียนเสือใส่อีกไหม
บ่บ่
อ๋อเข้าใจเนาะเข้าใจนะ ขีดขีดไว้ขนาดนี้
แต่เส้นปากเขาปานนี้บ่ฮู้
เอียงเอียงหน่อยเผื่อไม่สะใจเอียง เอียงเอียงเพิ่มความขลัง เปิดแทงสงวด ไม่รู้ถ้าถ้ามุมมุมมองเราเราได้ผมว่ามากดีกว่าเพราะว่าเราไม่ถูกหลายงวดแล้วเราก็พยายามดีกว่า ในเอียงสักหน่อยนะ เอียงทีไรออกทุกที มีถามอะไรอีกไหมคนนี้เอาเราปล่อยตัวเลขแล้วล่ะ น่าจะง่ายแล้วล่ะ ก็มามาทำให้ทางมันแคบลงเนาะจากสิบตัวลดเหลือสักห้าหรือสักสองตัวเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเนอะ
บางทีตัว
เลขตัวเก่าจะมาหนึ่งตัวบน ไม่ว่าจะเป็นแปดเป็นเจ็ดสองแต่ผมเลือกเอาเจ็ด นี่ผมบอกเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งหวยงวดนี้ยังไงก็แปดกับเจ็ดกับสองต้องมาหนึ่งตัว แต่นี้ผมว่าดึงสองไปแยกล่างก็เหลือแปดกับเจ็ดต้องมาหนึ่งตัว ชัดไหม ชัดแล้วนะ
ครับ
แต่ผมวางให้เจ็ดผมว่ามั่นใจว่าเจ็ดต้องมาอีกรอบ นี่เทคนิคเทคนิคที่ผมบอกหวยสตาร์ โอกาสนี้ไล่ไปเลย เรนุกาบาลโพ อ่านี่ให้ดูอาจารย์บางคนมาไม่ทันอาจารย์แม่อันนี้อยากกักสามกักแปดเนอะ เพราะ ถ้าสามมันก็ไปรวม ถ้าเป็นแปดมันก็เป็นอ้าวตุ๊กแกร้องนะ เจ็ดแปดเก้าอ้าวลองดูลองดูมัน ผมก็บอกแนวทางแล้วนะใครจะเอายังไงก็แล้วแต่ให้อย่างน้อยให้เจ็ดอยู่หลักสิบ
อ่า
บ่เคยห้องจักเทื่อ
เก้าเจ็ดสามได้ไหมเออน่าคิดน่าคิดแต้มเดียว อืมอืมเอาได้ได้ลองดูก่อนเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่าตัวไหนหรอกแต่ผมรู้หลักแต่ว่า สิบ หลักสิบคือบนคือเลขเจ็ดล่างคือเลขสองผมรู้แค่นี้ นอกนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีก แล้วบันไดบนเดี๋ยวผมจะบอกว่าวิธีหาเลขบนจะหายังไง อันนี้คือมุมมองผมนะถามว่าถูกไม่ถูกไม่รู้แต่ว่ามุมมองผมผมจะเอามุมมองแรกแต่ว่าแต่ถัดให้ให้คอมเมนต์ตัวเลขไปก่อน
นี่ผมลงว่า
ถ้าล่าง จะเป็นมุมมองอะผมผมก็ไม่รู้ว่าจะแม่นไม่แม่น แต่ถ้าหลุดจากนี้ ข้างหน้าจะเป็นเบิ้ลหน้าถ้าหลุดจากเจ็ดกับสองนี่ข้างหน้าจะเป็นเบิ้ลหน้า ข้างล่างจะเป็นเลขเบิ้ลมันจะมีแค่สไตล์นี้หวยอะ เบิ้ลหน้านะอาจจะออกแบบ หนึ่งหนึ่งสองแบบนี้ ล่างก็อาจจะออกสามสามแบบนี้ก็ได้อะ นี่ก็เราก็ไปค้นหาอีกทีนึง